นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณะปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อม แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมะยาใจมาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลมสอง คลื่นความถี่เก้าร้อยหกสิบสามกิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ ก็ สอง วันแล้วนะ ที่ ไอ แล้วก็จามตอนกลางคืน ช่วง เที่ยงคืน ออกอากาศก็ ไม่ไหวนะไอจาม เพราะว่า เมื่อวันพุธ ก็สวดมนต์ นะ หลายครั้ง หลายช่วง เมื่อวานนี้ก็เหมือนกัน นะก็ไปสวดมนต์ สวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบ ก็เลย อากาศ มันอ้าว มันร้อนแปลกๆ ตก กลางคืน พอได้ยินเสียง อึ่งมันร้อง ร้องเหมือนกับ ช่วงฝนตกหนักๆหมายถึง เหมือนกับมีน้ำ ฝนตกน้ำไหลนอง ร้องเหมือนกับ ฤดูฝน ซึ่ง มันก็ ผิดปกตินะญาติโยม มันไม่เหมือนปกตินะเพราะว่า ฝนไม่ตก แต่อึ่งอ่างมันร้อง นี่คือมัน เป็นอะไรที่ ไม่ปกติ ร้องทั่วเลยนะ ฉะนั้น ก็ขอให้ทุกๆคน อย่าประมาท ใช้ชีวิต ด้วยปัญญา นะใช้ชีวิตด้วยปัญญา เพราะ เมื่อใช้ชีวิต ด้วยปัญญา ก็ชื่อว่าเป็นบัณฑิต แล้วก็สามารถที่จะ นำ ตนเอง แล้วก็ บุคคลรอบข้าง ให้พ้นภัยไปได้ อาเสวนา จะพาลานัง บัณฑิตานิจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคาลามุตตมัง นะประจำต้นสปอร์ต เป็นมงคล นะญาติโยม สามข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ไม่ใช่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะท่านบอกว่า ประมวลเอาทั้งหมดมา ธรรมสามประการนี้เป็นอุดมมงคล ไม่ใช่เพียงข้อใดข้อหนึ่ง ไม่คบคนพาล คือคนที่ หายใจทิ้งไปเปล่าๆ เรียกว่าคนพาล ทำไม จึง เรียกว่าคนพาลก็เพราะว่า เป็นอยู่ เพียงแต่หายใจเข้าหายใจออก ไม่ได้เป็นอยู่ด้วยปัญญาอย่างนี้เรียกว่าคนพาล ก็คือ ปล่อยชีวิต ให้ผ่านไป ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณา ปัญญา ญาติโยมปัญญา ปัญญาก็คือ การรู้จักประโยชน์ ทั้งในปัจจุบัน แล้วก็ในสัมปรายภพ โลกนี้โลกหน้าคือเรียกว่า ต้องมี ญาณะ คือถ้าอยู่แต่เพียงหายใจเข้าหายใจออก ไม่รู้จัก ที่จะรักษาตนให้พ้นภัย ทั้งในปัจจุบันและก็อนาคต นั่นแหละเรียกคนพาล นะ คือปล่อย เหมือนกับชีวิตไร้ค่า เหมือนกับ เป็นคน ไร้ค่า คนปราศจากประโยชน์ ปล่อยผ่านๆไปวันๆ นั่นเรียกว่าคนพาลคือไม่คบคนพาลก็คือไม่ คบหา ไม่เข้าไปคลุกคลีไม่เข้าไปนั่งใกล้เนี่ยลักษณะ เรียกว่าไม่เข้าไปนั่งใกล้ไม่คบหา เรียกว่าอาเสวนา จะพาละนังบัณฑิตาในเสวนาก็คือคบหา บัณฑิต บัณฑิตก็คือ คนที่ ประพฤติตน ดำเนินชีวิตไปด้วย ญาณคติ เป็นไปในประโยชน์ทั้งปัจจุบันและก็สัมปรายภพ นี่คือบัณฑิต การคบหาการเข้าไปนั่งใกล้การเป็นสหาย การเป็นพวกเดียวกันกับบัณฑิตนี่แหละเขาเรียกว่า บัณฑิตานี่จะเสวนานะคบหาบัณฑิต การบูชา บุคคลที่ควรบูชา นะก็คือการ สักการะ การกระทำความเคารพการนับถือการไหว้ บุคคลที่ควรบูชา ทั้งสามอย่างนี้เป็นอุดมมงคล นะคือต้องได้ครบสามนะจะสามอย่างนี้ เป็นอุดมมงคล ต้องได้ครบนะครบถ้วน เนี่ยเป็นมงคลอย่างแรกเลย ก็เพราะเหตุที่ว่า นะทำไมพุทธองค์จึงตรัส การ ไม่คบคนพาล การคบหาบัณฑิต การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นอุดมมงคล เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ย เทวดาและมนุษย์นะ ถือเอาการเห็น ความเห็นในเรื่องมงคลผิดนะ โดยเข้าใจว่า สิ่งที่ตนเองเห็น เป็นต้นเป็นมงคล เพราะการคบหาคนพาล คือไปฟังเอา คำของคนพาลมา ถือเอา ว่าโอ้ ได้เห็น ภูเขาเห็นแม่น้ำ เห็น สิ่งที่อัศจรรย์ เห็นเขาหิมาลัย เห็น อะไรเนี่ยนะหรือเป็นมงคลหรือสิ่งที่เห็น หรือได้ยินเสียงแปลกๆก็ว่าเป็นมงคลอย่างเงี้ยนะที่ว่า ไปถือเอาเพราะไปคบไปฟัง คนพาลที่ สักว่าแต่อยู่เสวยความสุขนะก็ไปเชื่อ ถือเอางั้นปึ๊บ ก็เลย ถือเอาผิด ถือเอาผิดปึ๊บนั่นมันไม่ใช่มงคล ก็เพราะว่า มันไม่ได้ มันจะหักราน ประโยชน์โลกนี้โลกหน้านะ ฉะนั้น การ ที่พระพุทธองค์ทรงตำหนิ การคบหาหรือการเกี่ยวข้องกับมิตรที่เป็นอกัลยาณมิตร นะมิตรที่ไม่ดีงามเนาะ เพราะว่าหักรานประโยชน์ทั้งโลกนี้โลกหน้า แล้วก็ สรรเสริญการเกี่ยวข้องกับกัลยาณมิตร เพราะให้สำเร็จประโยชน์ในโลกทั้งสอง พระองค์ก็เลยตรัส การ ไม่คบคนพาลการคบหาบัณฑิตเป็นอันดับแรก ซึ่งในบรรดา บุคคล ที่เป็นพาลบัณฑิตนะ สัตว์ทั้งหลายที่ประกอบด้วยอกุศลกรรมบทสิบมีปาณาติบาตเป็นต้นทุก ทุกเหล่าเลยนะที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ พึงทราบว่าเป็นคนพาลใช่ไหมนะ เป็นคนพาลโดย มีลักษณะ สามก็คือ พาล นะมี กายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตนะเป็นคนพาล หรือไม่ก็ พวกครูทั้งหก มีบุรณกัสสปะเป็นต้นนะ หรือถ้า ถ้าพระก็เป็นอย่างพระเทวทัต พระโกกาลิตะ นาพระโกนาพระโกกาลิกะ ภูตะโมรกะ ติสสะ ขันธะ นะแล้วก็ เทวิยาปุตรนะแล้วก็สมุททัตทัตตะ แล้วก็นางจินจมานวิกาเป็นต้นนะ แล้วก็นายดิตการก็เป็นพี่น้อง ของทีฆวินทะ คนเราอื่นมากมายนะชื่อว่าเป็นคนพาล ซึ่งคนพาลเหล่านั้น ก็จะทำให้ ทั้งตัวเองและคนที่ถือเอาตามคำของตนนั้นพินาศ เพราะความถือผิด ที่ตนถือนะ เหมือนกับ เรือน ที่มีไฟติดทั่วแล้วก็คือทำให้คนที่อาศัยเรือนก็ตายด้วย นะ อยู่ไม่ได้แล้วไฟไหม้เต็มมีแต่นะ เหมือนกับพี่น้องของทีฆวิทะ เพราะ นะ ตนเองต้องนอนหงาย ตกไปในมหานรกถูกไฟไหม้ ด้วยอัตภาพมีประมาณหกสิบโยชน์ตลอดสี่พุทธันดร แล้วก็บุคคล กุลบุตร สกุลอีกห้าร้อยสกุล ที่ถือเอาตามทิฏฐิของ นายทีฆวิทะนั่นนะ ก็ ถึงความเป็นสหายของนายทีฆวิทะก็ถูกหมกไหม้ในมหานรก เหมือนกัน ฉะนั้นญาติโยมนะภัยทั้งหลายนะอย่าง พุทธองค์ตรัสเอาไว้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฟมันลุกขึ้น จาก เรือนไม้อ้อหรือเรือนหญ้า ก็จะไหม้แม้เรือนยอด แม้ นะเรือนยอดที่ไร้ทาอย่างดี ปราศจากลม ไม่มีช่องนะมิดชิดติดหน้าต่างอย่างดี แม้ชั้นใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉะนั้นเหมือนกันภัยทุกๆอย่างเมื่อเกิดขึ้นนะย่อมเกิดขึ้น ภัยเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเกิดเพราะคนพาล ไม่ได้เกิดเพราะบัณฑิต อุปัทวะทุกอย่างเกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะ บัณฑิตนะเกิดขึ้นเพราะคนนะเกิดขึ้นเพราะคนพาลไม่ได้เกิดขึ้นเพราะบัณฑิต อุปสรรคทุกอย่าง เกิดขึ้น เพราะคนพาลไม่ได้เกิดขึ้นเพราะบัณฑิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพาลมีภัยเฉพาะหน้า บัณฑิตไม่มีภัยเฉพาะหน้า คนพาลมีอุปสรรคบัณฑิตไม่มีอุปสรรค คนพาลมีอุปสรรค บัณฑิตไม่มีอุปสรรค อีกอย่างหนึ่ง คนพาลเป็นเช่นกับปลาเน่า คนที่คบหาสมาคมกับคนพาลนั้นก็เป็นเช่นกับ ใบไม้ที่ใช้ห่อปลาเน่า ย่อมถึงอาการ ที่ต้องทิ้งและก็ถูกรังเกียจด้วย เหมือนดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลใด เอา หน้าห่อหน้าถือ เอายอปลายะคาห่อปลาเน่า แม้ใบยะคาก็จะ กระจรกระจายเน่าไปด้วยนะ การคบหาสมาคมกับคนพาล เป็นอย่างนั้น การคบหากับคนพาลเป็นอย่างนั้น แม้แต่อาติกะอากิติบัณฑิต เมื่อท้าวสักกะจอมเทพประทานพรให้ จึงได้ กล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่พึงพบคนพาลไม่พึงได้ยินคนพาลไม่พึงเกี่ยวข้องกับคนพาล ไม่พึงกระทำความ สนทนาปราศัยกับคนพาลไม่พึงยินดีการสนทนาปราศัยกับคนพาล ท้าวสักกะก็ถามว่า คนพาลทำอะไรให้ท่านกัสสปะ เพราะเหตุไรท่านจึงกล่าวอย่างนั้นกัสสปะ เพราะเหตุไรท่านจึง ไม่ปรารถนาเพื่อเห็นคนพาล อากิติบัณฑิต ได้กล่าวบอกว่า คนพาลเป็นผู้ ไม่มีปัญญา ย่อมแนะนำ ไปในสิ่งที่ ไม่ควรแนะนำ ย่อมชักชวนไปในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ การแนะนำชั่วเป็นความดีของคนพาล คนพาลแม้ว่ากล่าวโดยถูกต้องก็จะโกรธ คนพาลนั้นไม่รู้จักวินัย การไม่ต้องพบเห็นคนพาลนั้นเป็นความดี นะญาติโยมนี่คือ เอามงคลสูตรให้ญาติโยมได้ฟังนะเล็กน้อย ตามเวลา พอมีอยู่นะ วันนี้เสียงก็นะยังไม่ดีคอยัง แหบอยู่ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง พระพุทธเจ้านะได้สร้าง พุทธภูมิแห่งนี้ให้สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบ สร้าง ดินแดนพระศรีอริยเมตไตรให้สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบ สร้างศาลเทวรักษ์ให้สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยมนะ ทุกๆวันพุธเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กันนะ หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วันเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วันเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานถึง โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกทุกคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้ จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้เจริญพร